สวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเทสเพนียดใหม่ครับ เป็นเพนียดปรับชานนะครับ นักแสดงเราก็เช่นเคยครับ เจ้ายอดเพชรครับ กำลังปั้นให้เป็นดาวนะครับ ตอนนี้ยังเป็นดินอยู่เลย จะหมานไม่หมานไปติดตามชมกันครับ แต้มแรกของเซียนวิวมาแล้วครับ นี่ มาเทสนกหลังจากไม่ได้ซ้อมมานาน เป็นไงพี่วิว
เล่นดีเล่นดี
นี่
แย่ปุ๊บขันปั๊บ
อวยนกตัวเองเลยเป็นไงอะ
<laughs> อ่ะเอานกออก
นกเขาร่วมไอ้ยอดเพชรแล้วนะครับ
ตัวนี้ก็ลง
โอ้โห ตัวเมียจะเหยียบอีก เขาร่วมสองตัวเลย
เฮ้ยไอตัวนี้เหยียบก่อน ตัวผู้เหยียบก่อน
ตัวเมียสิ นี่เพนียดใหม่ทำงานแล้วครับ แต้มแรก ฝั่งโน้นก็ติดครับ แต้มที่สอง โอ้โห เปิดซิงเพนียดใหม่ด้วยตัวเมียนะครับ อื้อหือ นุ่นอ่างด้วย เรียบร้อย แต้มที่สองครับ แต้มที่สองนะครับ นกป่าเสียงเล็กครับ ครับ วันนี้ก็จบที่ไปที่สองแต้มนะครับ นกป่าก็ไม่ขัน แดดก็ร้อนครับ สองแต้มก็พอแล้วครับวันนี้ เทสเพนียดใหม่ผ่านแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ